สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ต่างๆในโรงเรียนบางกะปิกันนะครับ อันดับแรกครับเข้ามาก็จะเป็นลานคณะจามจุรีนะครับ ส่วนตรงนี้คือลานพระนะครับ สามารถมากราบได้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นตึกประชุมของโรงเรียนเรานะครับ ตึกแรกจะเป็นอาคารสวัสดิ์หงโพกนะครับ ซึ่งตึกนี้นะครับเกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพในชั้น1ครับ ส่วนชั้นที่2จะเป็นหอประชุมของโรงเรียนครับ ต่อไปครับเป็นอาคาร 45 ปีนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ชั้นนะครับ ก็คือชั้น1นะครับ คือโรงอาหารครับ ชั้นที่2เป็นห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติครับ ชั้นที่3เกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะครับ ส่วนชั้นที่4เป็นหอประชุมครับ
อาคารนี้เรียกว่าอาคาร1ครับ ซึ่งเกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ครับ ข้างหลังอาคาร1เป็นลานคณะเฟื่องฟ้าครับ ต่อไปเป็นอาคาร2ครับ ซึ่งอาคารนี้เกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ ต่อไปเป็นอาคาร3ครับ อาคารนี้จะมีห้องพยาบาลอยู่นะครับ อาคารนี้เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมและภาษาต่างประเทศครับ
ข้างหน้าอาคาร3จะมีศาลาแปดเหลี่ยมให้นั่งนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับ แล้วก็มีศาลาอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นอาคาร4และอาคาร5นะครับ ซึ่งอยู่ติดกันนะครับ เรามาดูอาคาร4ก่อนเลยนะครับ อาคาร4เกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ครับ และก็อาคาร5จะอยู่ข้างหลังตึก4นะครับ อาคารนี้เกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และสุขศึกษาครับ ส่วนตรงนี้เรียกว่าช่องลมครับ สามารถมานั่งกันได้ ข้างหน้าอาคาร4ก็คือลานคณะกาลเกตครับ ส่วนตรงนี้เป็นอาคารอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจะมีห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์และก็ห้องวงโยอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องปฏิบัติการทัศนศิลป์ครับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ สำหรับม.1 นะครับ จะได้เรียนสระว่ายน้ำที่นี่ครับ ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลมาตรฐานนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราจะมีอยู่ 6 สแตนนะครับสำหรับ 6 สีนั่นเอง ต่อมามาดูลานโดครับ ลานโดก็จะมีสนามบาสเกตบอลครับ และสนามฟุตซอลครับ สถานที่อื่นๆนะครับ อันดับแรกคือสหกรณ์นะครับ ร้านนี้เรียกว่าร้านพม่าครับ ตรงนี้เป็นศาลตายายครับ แล้วก็ธนาคารโรงเรียนครับ อย่างสุดท้ายก็คือการกลับบ้านครับ สวัสดีครับ